จังหวัดกาญจนบุรี มีพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากที่สุดถึง สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา อำเภอเลาขวัญ และอำเภอหนองปรือ โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา เป็นพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งอันดับต้นๆ ของประเทศไทย เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขตเงาฝน ทำให้แต่ละปีมีฝนตกน้อยกว่า แปดร้อย มิลลิเมตรต่อปี มีพื้นที่ส่วนมากเป็นดินทราย เมื่อฝนตกลงมาจึงไม่สามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ ส่งผลให้ประชาชนในเขตอำเภอห้วยกระเจาต้องประสบปัญหาภัยแล้งเป็นประจำทุกปี ชาวบ้านจึงต้องขอความช่วยเหลือมายังภาครัฐให้สำรวจและขุดเจาะหาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร กระทั่งได้ค้นพบกับน้ำพุโซดาและพัฒนามาสู่น้ำแร่ห้วยกระเจา
ในเบื้องต้นเราก็ทำการสำรวจแล้วก็ขุดเจาะบ่อ จำนวนสามบ่อด้วยกันนะครับสามบ่อ ซึ่งปรากฏว่าเราใช้เวลาในการขุดเจาะเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาเพราะว่ามันลึกมาก ซึ่งบ่อที่ลึก ตอนนี้มีถึงสามร้อยกว่าเมตรเศษกับสองร้อยกว่าเมตร ซึ่งสามบ่อนี้ปรากฏว่าหลังจากเราเจาะแล้ว เราก็ได้ปริมาณน้ำ โดยที่จำนวนสองบ่อ เราไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำก็สามารถพุขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็เอาน้ำไปตรวจคุณภาพปรากฏว่าน้ำที่เนี่ยมีคุณภาพพิเศษมีแร่ธาตุหลายๆตัว ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่บางตัวก็มีปริมาณเกินความต้องการของร่างกาย นั่นคือเป็นที่มาของน้ำพุห้วยกระเจาหลังจากนั้นแล้วเราก็ได้พัฒนาน้ำพุเนี่ย น้ำพุซึ่งมีอยู่สองบ่อเนี่ยเรามาพัฒนา ให้ประชาชนสามารถดื่มได้ซึ่งมีรสชาติ เหมือนกับน้ำแร่ในท้องตลาด นะครับเราก็สามารถพัฒนาโดยใช้ระบบ อาร์ โอ เข้ามาในการพัฒนาน้ำให้เหลือสารที่ร่างกายต้องการ นั่นคือที่มาของน้ำพุ แต่เท่านั้นยังไม่พอนั่นไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของเราก็คือเราต้องการให้ประชาชนได้มีน้ำอุปโภคได้ใช้ทุกครัวเรือน
จากปัญหาความแห้งแล้งดังกล่าว กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือกอนช โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ จึงได้มอบหมายให้นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม สั่งการให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาล เร่งสำรวจและเจาะน้ำบาดาลอย่างเร่งด่วน เพื่อช่วยเหลือประชาชน บรรเทาปัญหาภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำ
รัฐบาลนะครับ เด็กมีความสำคัญจึงให้เรามาดำเนินการในพื้นที่นะครับ โดยเราจัดสร้าง ก่อสร้างระบบประปาขนาดใหญ่ทั้งหมดสองระบบนะครับครอบคลุมทั้งตำบลห้วยกระเจานะครับ ที่จะสามารถดูแลของทั้งทั้งตำบลห้วยกระเจาเนี่ยได้อย่างเพียงพอนะครับในเรื่องน้ำอุปโภคแล้วก็น้ำบริโภคครับ
เมื่อนำน้ำที่ขุดเจาะได้ไปตรวจวัดคุณภาพ พบว่าน้ำบริเวณนี้มีแร่ธาตุมากถึง แปด ชนิด ได้แก่ ไบคาร์บอเนต แคลเซียม ฟลูออไรด์ แมกนีเซียม โพแทสเซียม ซัลเฟต โซเดียม และสังกะสี จึงทำให้น้ำแร่ห้วยกระเจา มีปริมาณแร่ธาตุมากกว่าน้ำแร่ยี่ห้ออื่นๆ ตามท้องตลาด อีกทั้งยังได้รับการยืนยันจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลว่าสามารถดื่มได้ แต่ต้องผ่านกระบวนการกรองน้ำให้สะอาดก่อน และยกให้เป็นน้ำแร่ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย
เราก็จะเก็บตัวอย่างน้ำตั้งแต่น้ำดิบน้ำผ่านกรองน้ำก่อนผ่านกรอง อาร์ โอ แล้วก็น้ำจุดจ่ายน้ำมาวิเคราะห์เพื่อเปรียบเทียบคุณภาพน้ำตลอดเวลาอยากให้ประชาชนมั่นใจว่าเราดูแลใส่ใจทุกขั้นตอนในการผลิตน้ำการวิเคราะห์น้ำด้วยค่ะ
ปัจจุบันกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาลในสองหมู่บ้าน คือ บ้านพยอมงาม หมู่ที่ สิบสอง มีประชาชนได้ประโยชน์ เจ็ด หมู่บ้าน จำนวน สองพันสามร้อยหกสิบเก้า คน หรือ เจ็ดร้อยเก้า ครัวเรือน และบ้านทุ่งคูน หมู่ที่ สิบเก้า มีประชาชนได้รับประโยชน์ เก้า หมู่บ้าน จำนวน สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คน หรือ สองพันสิบห้า ครัวเรือน สามารถผลิตน้ำมาใช้ประโยชน์ได้กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อปี
จริงๆว่าพอเจาะได้อย่างนี้ก็ดีใจแหละไอ้ตรงนี้ซึ่งจะเสียไปมันก็คนอื่นเขาก็ได้กันมั้งก็ให้ให้คนอื่นได้ก็ไม่เป็นไรก็เลยยกให้เขาเก็บประโยชน์ตรงนี้จอดรถอะไรนี่ผมยกให้เขาหมดเลย
แต่ก่อนขายของมีอาชีพค้าขายออกต่างจังหวัด แต่ดีว่าช่วงโควิดกระทบก็คือไปไม่ได้ ก็อยู่บ้านเฉยๆพอดีมามีน้ำพุโซดานี้ก็คือว่าได้มาขายของที่นี้ ได้มีอาชีพอยู่กับบ้าน สร้างรายได้เพิ่มขึ้นจ้ะ
การขุดเจาะน้ำบาดาลในครั้งนี้ นอกจากจะทำให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีแล้ว พี่น้องประชาชนชาวห้วยกระเจา ยังได้น้ำแร่ที่ดีที่สุด มีคุณภาพเทียบเท่าหรือดีกว่าน้ำแร่ยี่ห้อต่างๆ ของต่างประเทศที่จำหน่ายในท้องตลาด ทำให้การใช้ประโยชน์ในครั้งนี้ สามารถพัฒนาในเชิงพาณิชย์ สร้างรายได้ให้กับประชาชน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว การต่อยอดพัฒนา และสร้างคุณค่าให้กับพื้นที่อำเภอห้วยกระเจามากยิ่งขึ้น
คุณสมบัติของแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำไม่ว่าจะเป็นไบคาร์บอเนตฟลูออไรด์และสิ่งต่างๆนั้นเนี่ยมันเทียบเท่ากับคุณภาพน้ำแร่ที่ขายอยู่ยี่ห้อดังๆของต่างประเทศดีกว่าด้วยซ้ำไป ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับทางจังหวัดแล้วก็พี่น้องใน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 พื้นที่นะครับว่าที่เราสามารถจะมาพัฒนาแล้วก็ทำให้จุดตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งมีปริมาณน้ำอย่างมหาศาลเนี่ยสามารถทำเป็นเชิงพาณิชย์แล้วก็เป็นรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้
และจากต้นแบบความสำเร็จในการขุดเจาะน้ำบาดาลที่อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจึงมุ่งมั่นในการสำรวจพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลให้เกิดประโยชน์อย่างสมดุลและยั่งยืน ประชาชนมีน้ำบาดาลที่มีคุณภาพและมีปริมาณเพียงพอเพื่อการอุปโภคบริโภค ตลอดจนเพื่อสนับสนุนภาคการผลิตทั้งอุตสาหกรรม เกษตรกรรม ไปจนถึงการท่องเที่ยวและการบริการอีกด้วย